ครับในปีหน้าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังคาดว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะโตได้ถึง 5% ประเด็นสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจโตได้ 5% ส่วนหนึ่งมาจากการที่เศรษฐกิจไทยปี 54 โตในอัตราที่ต่ำซึ่งเราประมาณการมาแล้วตอนนี้ 1.1% อีกส่วนหนึ่งที่เป็นปัจจัยบวกที่เราคิดว่าเศรษฐกิจไทยในปี 55 จะโตได้ถึง 5% เนื่องจาก มาตรการรัฐบาลโดยเฉพาะ มาตรการทางด้านการคลังที่ทำงบประมาณขาดดุลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ 400,000 ล้านบาท ประกอบกับมาตรการสินเชื่อของภาครัฐ ของสถาบันเงินเฉพาะธุรกิจของรัฐเนี่ย ที่ได้มีการออกมา 1 ชุด ด้วยวงเงิน 325,000 ล้านบาท อันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่งซึ่งทำให้เศรษฐกิจไทยสามารถโตได้ถึง 5% นอกจากนี้แล้วเงินในมือประชาชนในปีหน้าจะเพิ่มขึ้นครับไม่ว่าค่าแรงขั้นต่ำ ไม่ว่าเงินเดือนข้าราชการเงินเดือนวิสาหกิจ แล้วก็การรับจำนำข้าว 15,000 บาทต่อตันเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มเม็ดเงินในมือประชาชนให้สามารถมีความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น เพราะฉะนั้นในปีหน้าก็คิดว่า 5% ไม่น่าจะ เหนือบาทกว่าแรง สำหรับปัจจัยเสี่ยงสำหรับปีหน้าที่เห็นได้ชัดก็คือภาวะเศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะภาวะเศรษฐกิจของยุโรปครับซึ่ง วิกฤตหนี้สาธารณะของยุโรปก็ยังไม่มี solution อย่างบูรณาการในการแก้ไขและต้องติดตามอย่างใกล้ชิดอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นปัจจัยเสี่ยงก็คือเรื่องของการที่จะมีการเปลี่ยนผู้นำในต่างประเทศหลายประเทศไม่ว่าของอเมริกาอย่างที่ก็ประท้วงกันอยู่ไม่ว่าอียิปต์นะครับและประเทศอื่นๆอีกซึ่งก็คิดว่าต้องเป็นปัจจัยที่ต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดปัจจัยเสี่ยงในประเทศไทยปัจจุบันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของ ความมั่นใจในการที่จะใช้มาตรการที่ผมกล่าวไปทั้งหมดให้มีประสิทธิภาพที่สุดของภาครัฐว่าสามารถทำได้ 100% หรือไม่อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าอยากให้การเมืองของเรานิ่งนะครับถ้าการเมืองของเรานิ่งในปีหน้าก็คิดว่าเศรษฐกิจไทยไม่น่าจะ มีตกหลุมตกร่องก็น่าจะโตได้ 5% ครับ
อืมค่ะเรื่องการใช้เงินเนี่ยที่บอกว่าจะต้องดูว่ามันไปเกิดประโยชน์หรือว่าลงไปในโครงการค่ะตรงนี้เราเป็นห่วงมากไหมคะ
ตรงนี้เป็นห่วงครับเพราะว่าจากตัวเลขของเราปัจจุบันเนี่ยที่คาดการณ์ปีนี้ การลงทุนของภาครัฐที่แท้จริงในปีนี้ติดลบ 6.6% เพราะฉะนั้นแล้วปีหน้าถ้าเราจะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจนำเอกชนเนี่ยการลงทุนของภาครัฐจะต้องทำได้ดีกว่านี้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราเป็นห่วงเพราะฉะนั้นปีหน้าคงจะต้องมีการจัดทำกลไกภาครัฐไม่ว่ารัฐบาลรัฐวิสาหกิจและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อดูแลด้านการเบิกจ่ายงบลงทุนของทั้ง3ส่วนไม่ว่ารัฐบาลรัฐวิสาหกิจองค์กรท้องถิ่นอย่างเต็มที่ด้วย ถ้าระเบียบระเบิดมีปัญหาก็ต้องแก้ไขถ้ากลไกต่างๆที่มันเชื่องช้าก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขเพราะฉะนั้นปีหน้าปีการลงทุนและรัฐบาลไม่ควรที่จะเป็นตัวถ่วงนะครับได้เป็นตัวนำแล้วต้องกลไกต่างๆที่เป็นอุปสรรคต้องรีบแก้ไขครับ
อย่างเรื่องภัยพิบัติอะค่ะหลายคนก็พูดถึงว่าปีหน้ามันอาจจะมีอีกตรงนี้เรามองยังไงบ้างคะ
ก็เราคิดว่ามีแต่น่าจะไม่รุนแรงกว่าปัจจุบันเพราะจากที่เรามีการตั้งคณะกรรมการกยนกยอขึ้นมาเนี่ยคณะกรรมการ2ชุดนี้ก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วมีการประกาศมาตรการออกมาเป็นชุดๆเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและท่านวีรพงษ์รามางกูลบอกชัดเจนว่าปีหน้าอาจจะไม่ท่วมมากเท่านี้หรืออาจจะไม่ท่วมเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการสร้างความมั่นใจท่านผมมั่นใจว่าปีหน้าน่าจะ สถานการณ์น้ำท่วมน่าจะดีกว่าปีปัจจุบันเพราะว่าเรามีการเตรียมมาตรการรองรับไว้ระดับหนึ่งแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ